เพิ่งสวดมนต์เสร็จนะคะ ใช้เวลาในการสวดมนต์ประมาณ สาม ชั่วโมงกว่านะคะนำบุญมาฝากทุกคนที่เจอคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีส่วนในบุญนี้ เรามาดูกันว่าหลังจากที่เราสวดมนต์เสร็จนะคะ อุทิศบุญกรวดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้ากรรมนายเวรนะคะ อยากจะสื่อสารอะไรนะ มาดูกันนี่คือพลังงานของคุณด้วยเช่นกันนะคะ เปิดใจฟังนะคะ อยู่ฟังให้จบนะ ขอให้ทุกคนทำจิตให้นิ่งนะคะ ผลบุญที่ทุกคนสร้างสะสมมานะคะ ที่ทำมานะ เจ้ากรรมนายเวรอยากสื่อสารอะไรนะคะ มาดูกันนะ ขอให้โชคดีนะคะ ใครที่เจอกันแล้วนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อือหือ ทุกคนใครที่เจอคลิปนี้มีบอกเลยไม่มีความบังเอิญค่ะนะคะ ไพ่ ธาตุดินเสียหายขึ้นมาธาตุน้ำเสียหายขึ้นมานะคะ ใครที่เจอคลิปนี้ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะ อาจจะมีในเรื่องของสุขภาพนะคะ มีเรื่องของการเสียเงินนะคะ บางคนอาจจะได้ซ่อมรถซ่อมบ้านนะคะ บางคนนะคะอาจจะต้องเสียเงินในการดูแลตัวเองนะคะ เข้าโรงพยาบาลนะคะ จ่ายค่ายา จ่ายค่าหมอนะคะ ใช่หรือไม่นะคะอ่ะผลบุญของคุณ ฐานบุญฐานบารมีนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าหลังจากนี้ไปนะคะ บุญที่คุณสร้างนะคะ บุญใดก็ตามที่คุณสร้างสะสมมานะคะ เป็นฐานบุญฐานบารมีนะคะ บางคนนะคะทำบุญแต่ไม่ชอบออกหน้าออกตาไม่ชอบเอ่อเอ่ยชื่อนะคะ บางคนอาจจะชอบปิดทองหลังพระใช่หรือไม่นะคะ เพราะขึ้นไพ่ใบนี้มานะคะ ผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ บอกเลยว่าถ้าอยากจะให้ชีวิตดี อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถ้าอยากจะมีชื่อเสียง ถ้าอยากจะเป็นที่รู้จักของผู้คนนะคะ ต้องเอ่ยชื่อทุกครั้งเวลาที่เราทำบุญว่าจะบุญใดก็ตามนะคะ ใส่ชื่อลงไปเลย จะทำน้อยทำมากก็ตามนะคะ ทำบุญกับใคร ใส่ชื่อนามสกุลเข้าไปด้วย ชื่อของเราจะได้มีอ่ามีบุญมีอำนาจมีบารมีนะคะ นี่ความเชื่อส่วนบุคคลนะ เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์บอกมานะคะ ว่าคนที่อยากมีบริวาร อยากมีทำอะไรแล้วชื่อเสียงโด่งดัง มีคนสนับสนุนคนเมตตาคุณต้องเอาชื่อของคุณเนี่ยนะคะ มาให้คนได้รู้จักนะคะ เอาชื่อของเราอ่ะมาสร้างบุญสร้างกุศลด้วยนะอ่ะบอกเลย อำนาจวาสนาบารมีมาเต็มค่ะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ฐานบุญฐานบารมีของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำบุญนะคะ ออกชื่อก็ตาม หรือปิดทองหลังพระก็ตามนะคะ หรือแบบว่าทำบุญไม่ได้บอกใครก็ตาม อยู่เบื้องหลัง หรืออยู่เบื้องหน้าก็ตาม ฐานบุญนั้นจะหนุนนำให้คุณนะคะ มีอำนาจมีบารมีนะคะ มีบริวาร มีลูกน้องนะคะ การเงินดีขึ้น การงานดีขึ้นค่ะ ไปที่ไหนก็เป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตานะคะ บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ทำอะไรนะคะ มีคนสนับสนุน มีคนเคารพ มีคนให้ความเชื่อถือนะคะ มีคนศรัทธานะ คนที่เจอคลิปนี้นะคะ ขอให้ตั้งจิตตั้งใจนะคะ ทำบุญต่อไป สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ ฐานบุญฐานบารมีนะคะ คือเบื้องหลังของความสำเร็จ ถ้าใครเชื่อนะคะ พิมพ์รับคำทำนายว่าฉันมีอำนาจวาสนาบารมีแล้วชีวิตของคุณนะคะ จะหนุนนำไปเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ